สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายนะคะมื้อนี้สาววานรพามากินข้าวเนาะ มากินข้าวอยู่บ้าน มาเบิ่งว่ามื้อนี้สาววานรพาอีหยังสู่ได้อีหยังสู่พี่น้องกินเนาะ มากินนำกันแซ่บๆพี่น้องมาเว้าหลายยายห่างมาเบิ่งได้หมกไข่ปลาเนาะ หมกเองค่ะ หมกไข่ปลา หมกไข่ปลา หมกไข่ปลาค่ะ แล้วก็แจ่ว ผักเราก็สิมีบักแข้งเนาะ บักแข้งอันใบสักพลู ผักหอมเปรย์ค่ะ บักลิ้นไม้ อันนี้บักลิ้นไม้ บักลิ้นไม้ค่ะ อันนี้บักลิ้นไม้ แล้วก็อันมะระ กินข้าวเหนียว โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ บักลิ้นไม้ มะระ หมกไข่ปลา แจ่วพี่น้อง นั่น เข้าท่าเลย งานก็หลาย บักลิ้นไม้อะ กับแจ่วเข้ากันคัก <coughs> บักแข้งบ้านเฮา ปลา แซ่บ อันมะเขือไหม้ นี่ไข่ปลา เห็นไหมฮะ แข็ง ผักนางเลิศ ผักบ้านเฮาหลายค่ะ ขมอำลำ หิวข้าวพี่น้อง ข้าวเช้า ข้าวเที่ยงยังบ่กันเลย แซ่บไข่ปลา มักอัน มะระขี้นก แล้วก็ ขม ขมอำลำ หมกไข่ปลา แซ่บคัก หมกเองค่ะเนี่ย เฮือนใกล้ทางก็สิดังเลยค่ะ เสียงรถ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามากินข้าวนำกันแซ่บๆ เนาะ แล้วก็มาเบิ่งว่าเทื่อหน้าสาววานรสิพาไปไสกินหยังค่ะพี่น้อง ช่วงนี้อยู่บ้าน อยู่บ่โดนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ได้กลับลงกรุงเทพฯ จั่งใดก็มาเบิ่งว่าเทื่อหน้าสาววานรสิพากินหยังค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย